สนับสนุนโดย
จากเด็กคนหนึ่งนะครับที่พยายามที่จะขอคุณพ่อคุณแม่เรียนหนังสือ ในที่สุดก็พาตัวเองไปบวชเรียนตอนอายุ 21 นะครับจบออกมาก็ลองทำมาหลายอาชีพ
ครับ
มาลงตัวที่เป็นนักธุรกิจเครือข่ายของกิฟฟารีนนี่น่าจะเป็นอาชีพที่ work ที่สุดนะหมายความว่าสร้างรายได้ที่มั่นคงมากที่สุดนะครับ
ครับคิดว่าดีที่สุดนะครับ
เคล็ดลับการทำงานของพี่บุญมีที่ทำให้ประสบความสำเร็จมาจนถึงวันนี้คิดว่าเคล็ดลับหัวใจสำคัญหลักๆอยู่ที่ตรงไหนฮะ
ผมคิดว่ามันอยู่ที่ความต่อเนื่องมากกว่าครับต่อเนื่อง
ความต่อเนื่อง ครับ
ครับถึงแม้ว่า บางคนเราในความสามารถอาจจะไม่เท่ากันบางคนจะสามารถเยอะบางคนสามารถน้อยผมคิดว่าผมนี่ความสามารถไม่เยอะแล้วก็ พยายามเรียนรู้ให้มากครับ
ครับ
เริ่มต้นจากการเรียนรู้พาตัวเองเข้าเรียนรู้ทุกรูปแบบ
ครับ
ที่แม่ทีมบอก
ครับ
เพราะเรารู้ว่าถ้าเราจะออกไปข้างนอกเนี่ยถ้าเราไม่รู้จริง
อืม
เราไปมันก็พูดไม่ได้เต็มที่
ครับ
เวลาโดนเขาถามกลับมาเขามีข้อโต้แย้งกลับมาเราก็ตอบเขาไม่ได้
ครับ
ก็แสดงว่าเรามีความเสี่ยงเยอะ
ครับ
ผมก็เลยเริ่มต้นบอกทำไงผมจะเรียนรู้ให้มากที่สุด
ครับ
แม่ทีมไปไหนผมไป ขนาดแม่ทีมไปสปอนเซอร์งานในภาคสนามผมยังขอไปด้วย
อืม
ไปไหนวันนี้ผมโทรหาหัวหน้าวันนี้ไปไหน ผมไปด้วยได้ไหม
ครับ
ผมจะไปเพราะผมคิดว่ามันไม่มีทางเลือกอื่น ถ้าผมจะทำตรงนี้ผมทำอะไรผมจะทำให้ดีที่สุด
อืม ครับ
แล้วผมจะวางเป้าว่าถ้าผมทำสิ่งนี้อยู่ประมาณสัก5 ปีถ้าไม่สำเร็จผมจะเลิก
ครับ
เหมือนกับผมบวชเรียน5 พรรษา มันไปไม่ได้ผมก็หยุดสึกออกมาเพื่อจะมาแสวงโชคข้างนอก
ฮะ ครับ ครับมันเหมือนเรามีจุดของเรา
ครับ
ว่าจำนวนเวลาประมาณเนี้ย
ครับ
ถ้ามันทำแล้วดีมันก็จะต้องดีแต่ถ้ามันทำแล้วมันไม่ดีเราก็ต้องรีบเปลี่ยนหาช่องทางทำมาหากินอย่างอื่นแต่ก็ปรากฏว่าเคล็ดลับของเราเราบอกว่ามันอยู่ที่ความต่อเนื่อง
ครับ อืม ครับ ครับ
คนเราเก่งไม่เท่ากัน
ครับ
แต่ถ้าเราเป็นคนต่อเนื่องสักอย่างหนึ่งและรู้ว่าตัวเองจะต้องเรียนรู้อะไร
ครับ ครับ
ก็เรียนรู้ซะ
ครับ
อะไรที่ไม่เก่งก็ไปทำให้เก่งซะ
เรียนรู้บ่อยๆทำซ้ำๆแล้วมันก็จะเกิดทักษะแล้วก็
เดี๋ยวมันก็จะเกิดทักษะเอง
ครับมันเคยชินเอง
ของเดิมที่เคยมองว่ายาก วันนี้มองว่ามันง่าย
ครับ
ครับนี่ก็คือสิ่งที่เป็นเคล็ดลับอะไรที่ยากทำซ้ำๆเดี๋ยวมันจะง่าย
ครับครับ
ถ้าอะไรที่มันยากแล้วนานๆทำทีหรือไม่ทำเนี่ยเดี๋ยวมันก็ยังยากอยู่อย่างนั้นนะครับอันนี้
ครับ ครับมันก็ยังยากอยู่เหมือนเดิมนะมันจะยากเพิ่มกว่าเดิมด้วย
ครับครับอันนี้ก็ถือเป็นเคล็ดลับที่ฟังเข้าใจง่ายมากๆเลยทีเดียวนะครับตั้งแต่ทำกิฟฟารีนมาจนถึงปัจจุบันนี้กิฟฟารีนได้มอบสิ่งดีๆอะไรให้กับตัวพี่บุญมีและครอบครัวบ้างครับ
ครับ ครับ อันดับแรกก็คือสุขภาพนะครับ
ครับ
แล้วอันดับที่สองก็คือครอบครัว
ครับ
เมื่อสุขภาพดีขึ้นมีรายได้ มีอะไรเข้ามาจุนเจือครอบครัว ครอบครัวก็รู้สึกอบอุ่นดีขึ้น
อา
และที่สำคัญได้ทีมงาน
ครับ
ได้สังคมใหม่ๆที่เกิดขึ้น แล้วสิ่งที่ผมประทับใจก็คือ มันเป็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งที่สามารถพัฒนาตัวเรา
ครับ
ให้เข้ากับสังคมกับคนต่างสังคม
ครับ
ต่างระดับได้
ครับ
คือแต่ก่อนเนี่ยอยู่แบบวิสัยของชาวบ้านเนี่ยก็ บางทีเราก็ชอบคนนั้นรักคนนี้คนไหนไม่ชอบก็จะมาอยากคุยด้วยแอนตี้เขา
อา
มีความคิดที่ไม่ดีกับต่อเขาในใจ
ครับ
แต่พอมาอยู่ในกิฟฟารีนเนี่ยมันทำให้เราได้เรียนรู้
ครับ
เราต้องปรับตัว
อืม
หันมามองตัวเองมากขึ้น
ครับ
มีโอกาสได้พัฒนาตัวเองแก้ไขตัวเอง
ครับ
ซึ่งแต่ก่อน ผมเคยไปอยู่ในสังคมของสมณะเคยไปอยู่ใน สังคมตรงไหนเนี่ยส่วนมาก ไม่ว่าสังคมไหนก็ตามมันจะมีการแข่งแย่งชิงดีกัน
ครับ
แต่ในกิฟฟารีนเนี่ยมันน้อยมาก
อืม
มีแต่การให้ผมประทับใจมากๆเลยตรงนี้
ครับ เราอยู่ที่อื่นเราอาจจะต้องโอ้โฮ
ครับ โอ้ต้องหลบหลีกต้อง
ต่อสู้ แต่อยู่ที่นี่รู้สึกว่าช่วยเหลือกันตลอด
ครับ
คนนั้นอยู่จังหวัดนี้ต้อนรับคือมันมีความสุขมีความอบอุ่นเพราะฉะนั้น
ครับ เหมือนอย่างเมื่อคืนเนี่ย มาพักที่บ้านพี่หมวดหินผมประทับใจมากเลย
ครับ
ขนาดไม่ใช่สายงานผมไม่ใช่
ครับ
downline ของพี่เขา แต่ทำไม
ครับ ครับ
ถึงให้ความอบอุ่นถึงขนาดนี้
ครับครอบครัวของ Giffarine
ครับ ครอบครัวของ Giffarine นี่สุดยอดเลย
ครับครับนั่นก็คือสิ่งที่ได้รับในแง่ของการให้ทำให้เราได้ปรับตัวรู้จักเข้าสังคมรู้จักเข้ากับคนในแง่ของรายได้ในแง่ของคุณภาพชีวิตเนี่ย
ครับ ครับ
มันได้อย่างที่หวังไว้หรือยังไงไหมครับ
บางทีมันเกินคาดด้วยอาจารย์
ครับ
คือผมตอนแข่งขันเงินแสนเนี่ย ผมไม่คิดว่าผมจะได้นะ
ครับ
พอถึงวันประกาศผมเนี่ยผมประกาศผลออกมา ผมตื่นเต้นมากเลย
ครับ
ทีแรกผมคิดว่าได้ไปเที่ยวก็ดีแล้ว
ครับ
แต่พอประกาศผลออกมาว่าติดเงินแสนด้วยเนี่ยผมโอ้
ครับ
กับแฟนเนี่ย ดีใจมากเลยนอนไม่หลับทั้งคืนเลยครับ
ตื่นเต้นมาก ครับครับ
แล้ว แสนที่สอง ก็ไม่นึกว่าจะได้ เพราะตัวเองป่วยอยู่ตั้ง6
ครับ
เดือน
ครับ
แล้วที่ผมประทับใจตอนที่ผมป่วยเนี่ยขนาดผมนอนป่วยอยู่ แฟนก็ต้องดูแลผมไม่มีเวลาที่จะไป
ครับ
สปอนเซอร์งานไม่มีเวลาดูไปอะไร
ครับดูทำงานได้น้อยลงเพราะต้องมาดูแลเรา
ทำงานได้น้อยลง ครับ ก็ดูแลผู้บริโภคที่ นิดๆหน่อยๆ
ครับ
รายได้ยังไม่ต่ำกว่า 20,000 เลย
อืมขนาดตอนนั้นเราป่วย
ครับป่วย
ครับ
โอ้โหเป็นสิ่งที่ผมประทับใจมากเลยอาจารย์
ครับ
นี่แหละ
นั่นก็คือสิ่งที่กิฟฟารีนได้มอบให้
ครับ ใช่
วันนี้ความสุขในชีวิตของพี่บุญมีมองว่าความสุขในชีวิตของเราในแต่ละวันอยู่ตรงไหนครับ
คือการที่เราได้ทำในสิ่งที่เรา บางทีเราคิดว่าเราไม่รู้หรอกว่างานสิ่งนี้มันคืออะไร
ครับ
แต่พอมาศึกษาจริงๆเรามองเห็นรู้ทางแล้วเราทำแล้วมันสำเร็จอ่ะ
ครับ
มันภูมิใจ
อืม
แล้วที่สำคัญก็คือได้นำพาทีมงานได้หลายคนที่เข้ามาเห็นโอกาสตรงนี้ คือผมพยายามจะสื่อสิ่งที่ผมเห็นเนี่ย
ครับ
ให้ทีมงานได้รู้
ครับ
ถึงแม้ว่าเขาจะทำตามหรือไม่ก็ตาม
ครับ
ตรงนั้นผมคิดว่าไม่ใช่ประเด็น แต่ประเด็นของผมก็คือผมพยายามจะพูดในสิ่งที่ผมเห็นเนี่ย
อืม
สื่อให้เขารู้ว่า ผมไปเห็นอะไรมาแล้วทำแล้วมันจะได้อะไร
ครับ ครับ
นะครับ
พูดเรื่องจริง
ครับพูดเรื่องจริง
ในสิ่งที่เราได้สัมผัสมาให้เขาได้เห็นเขาจะได้เกิดกำลังใจและเกิดความมั่นใจ
ใช่อาจารย์ ครับ แล้วก็มีหลายๆคนที่เห็นในสิ่งที่ผมพูดแล้วก็ทำตาม
ครับ
ตอนนี้ก็ประสบความสำเร็จมาเยอะแยะมากมาย
เรียกว่าทั้งทีมนี่ไม่ได้มีเราสำเร็จคนเดียวหรอก
ครับไม่ได้เราสำเร็จคนเดียว
มีหลายต่อหลายชีวิตที่เดินตามเรามาและประสบความสำเร็จด้วย
ครับ ครับ คือบางทีเราอยากช่วยคนอื่นน่ะ
ครับ
แต่ฐานะความเป็นอยู่ อัตภาพของเราไม่สามารถช่วยคนอื่นได้
ครับ
ถ้าเราอยู่ปกตินะถ้าไม่อยู่ในธุรกิจนี้
ครับ
เราก็ไม่สามารถช่วยเขาได้อยากจะช่วยเราก็ช่วยไม่ได้
ครับ ครับ
ถ้าเราให้เขาช่วยเขาเราก็หมด
ครับ
แต่ใน Giffarine เนี่ยเราสามารถให้เขาได้
อืม
คือให้สิ่งที่เราเห็นดีๆเนี่ยแล้ว
ครับ ช่วยคนเนี่ย
ครับ
ให้เงินมันก็ช่วยได้เป็นครั้งเป็นคราวนะแต่ให้อาชีพนี่มันช่วยได้ถาวรจริง
เป็นครั้งคราว ให้อาชีพครับให้แนวคิดที่ดีให้วิธีทางชีวิตที่ดีมันเข้ากับธรรมะที่ผมเคยเรียนมาบอกให้การให้ทำเป็นทานเนี่ย
ๆครับ ครับ
มันเหนือกว่าการให้ทั้งปวง
ครับ
เราให้อามิสทานคือให้สิ่งของเนี่ยพอเขาใช้หมดเขาก็ลืม
ครับ
บางทีบางคนให้ตังค์เขาก็เอาไปใช้ผิดก็มี
ครับ
ไปซื้อเหล้าซื้อยาเสพติดไปจ้างฆ่าคนก็ได้แต่เราให้ทำเป็นทานนี่คือให้แนวทางวิธีการดำเนินชีวิตที่ดี
ครับ ให้วิธีคิด ครับ
สอนในสิ่งที่ดีๆให้
ครับ
แล้วที่ประทับใจอีกก็คือเขาส่งต่อหลายๆคนลงไปอีก
อืม
มันก็เป็นเหมือนว่าเราได้ช่วยเขา หลายๆชั้นอาจารย์ผมประทับใจตรงนี้เลย
ครับ ครับ ตัวพี่บุญมีเท่าที่ผมฟังมาตั้งแต่เด็กเนี่ยหรือแม้กระทั่งเรียนจบมาทำงานทำการเนี่ยชีวิตมันผ่าน เหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์มา
ครับทุกสิ่งทุกอย่างครับ
หลายอย่างมากแต่ในที่สุดแล้วในช่วงที่เราเจอกับภาวะทั้งเรื่องของสุขภาพ
ครับ
ทั้งเรื่องกับความ อาจจะไม่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองทำ
ครับ
เริ่มตั้งแต่จากเย็บผ้าตัวนั้นนะ
ครับ
เริ่มตั้งแต่มาทำงานต่างๆเรามีวิธีการให้กำลังใจตัวเองยังไง ให้ลุกขึ้นมาสู้ใหม่ได้อีกครั้งหนึ่ง
คือผมการให้กำลังใจตัวเองผมคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ถ้าเราทนมันผ่านพ้นเวลาการเวลาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ
ครับ
ถ้าผ่านไปสักพักหนึ่งมันก็เป็นอดีตไปแล้ว
อืม
แล้วมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปไม่ดีก็เร็ว
ครับ
แต่ถ้าเราคิดดี เราทำดีเชื่อว่ามันต้องเปลี่ยนไปในทางที่ดี
ครับ
ครับผมจะจำคำที่พ่อแม่คนเฒ่าคนแก่เขาสอนบอกถ้าเราคิดอะไรเราจะตัดสินใจอะไรให้นับมา1ให้ถึง10
ครับ
ก็ผมเพิ่งมาคิดได้ในกิฟเรียนว่าที่เขาบอกให้นับ1ถึง10คือให้เวลามันผ่านไป
อ่า
ให้มันกลายเป็นอดีตไป
มันได้กลั่นกรองหน่อย
ครับทุกอย่างมันก็เริ่มบางทีมันก็เย็นลงนะ
ครับ
อารมณ์ก็เย็นลง
ครับ
แล้วเราก็ได้สติขึ้นมา
ครับ
ถ้าเราเป็นคนที่มีแนวคิดที่ดีมันก็จะสิ่งที่ดีมันก็จะผุดขึ้นมาทำให้เรามองเห็นทาง
ครับ ครับ
ครับ
นั่นก็คือวิธีคิดว่าถ้าอดีตเนี่ยมันผ่านไปก็คงต้องให้มันผ่านไปอะแต่เราก็ต้องมาตั้งสติเริ่มต้นกันใหม่
ครับใช่ เอาประสบการณ์ที่บางทีเราคิดว่าเหตุการณ์ที่เราเจอในอดีตที่ผ่านมาเหตุการณ์นี้มันรุนแรงที่สุดโอ้เราคงไม่ไหวแล้วไม่รอดแน่เหตุการณ์นี้
ครับ
เราคิดว่าที่สุดในชีวิตมันมีแค่นี้สูงสุดแล้วแต่พอผ่านไปสักพักหนึ่งปรากฏว่ามัน
ครับ มีอีก
มันยังมีอีกอ่ะ
อา
แล้วตรงนั้นมันก็ซาไปมันก็หายไป
ครับ ครับ
เนี่ย ก็เลย
แรงบันดาลใจที่สำคัญที่สุดที่ทำให้เรา ดำเนินชีวิตต่อไปได้ในวันนี้เรามองว่าแรงบันดาลใจของเราอยู่ที่ตรงไหนครับ
ก็คืออยากให้ทีมงานเนี่ย ทำยังไงผมจะสะท้อนสิ่งที่ผมเห็นสิ่งที่ผมได้ให้ทีมงาน
ครับ
ดำเนินตามมา
ครับ
ให้ทุกคนสำเร็จเหมือนผม
ครับ
นะครับส่วนเรื่องรายได้เรื่องอะไรถ้าเราสำเร็จมันมาแน่นอนรายได้ทุกคนจะได้
ครับครับ ครับ
แล้วอยากให้ทีมงานไปเที่ยวเยอะๆเหมือนผม
ครับ
นะครับเพราะว่าผมติดท่องเที่ยวมา ตอนนี้ทั้งหมดก็10ประเทศ
ครับ อยากจะต้องบอกว่านี่กลายเป็นเป้าหมายที่คิดถึงแต่คนอื่นแล้วนะฮะ
ครับ ครับ
อยากจะฝากข้อคิดอะไรถึงท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการของเราอยู่ไหมครับเกิดบางท่านกำลังชมรายการแล้วก็อยากที่จะทำธุรกิจแต่ยังไม่มีความมั่นใจในตัวเองอยากจะฝากข้อคิดอะไรถึงท่านผู้ชมไหมครับ
ผมอยากฝากว่า อย่ามองว่าเป็นเรื่องไกลตัว
ครับ
ถ้าบางคนบอกว่าธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ยหรือธุรกิจอะไรก็ตามบางคนมองว่าไกลตัว พอมองว่าไกลตัวก็คือปิดกั้นโอกาสตัวเอง
ครับ
ก็คือปิดประตูแล้ว
ครับ
หรือบางคนที่มาเห็นโอกาสแล้วบอกว่าโอ้ฉันทำไม่ได้ ฉันพูดไม่เก่งเหมือนคุณบุญมี
<chuckles>
บางคนบอกว่า ไม่มีรถอะไร
ครับ
มันก็เท่ากับเราลูดประตูทีละชั้นทีละบานทีละบานออกมา
อืมครับ ครับ
ถ้ามีสัก5เหตุผลมันก็5ชั้นแล้ว
ครับ
เราก็ไม่สามารถที่จะผ่านไปได้ก็คือขังตัวเองไว้ตรงนี้
ครับ
ผมก็เลยอยากให้มองว่า เราศึกษาดูก่อน ลองศึกษาดูบางทีสิ่งที่เราคิดว่า มันไม่คู่ควรกับเรามันอาจจะเป็นสิ่งที่เราตามหามาตลอดชีวิตก็ได้
อืมครับ
เหมือนอย่างผมเนี่ย
ครับ
ถ้ามองเรื่องธุรกิจนี่ผม ไม่สนใจหรอก
ครับ
ที่ผมเปิดใจเพราะว่าอยากได้สารต่อต้านมะเร็ง
ครับ
แล้วก็สนใจเรื่องเกษตรแค่นั้นเอง
ครับ
ไม่คิดจะทำเป็นธุรกิจเลยแต่พอแนะนำคนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่องรายได้มันมา
ครับ ครับ
แนวคิดก็เริ่มเปลี่ยนทีนี้
ครับ
ครับมองเห็นโอกาส
นั่นก็คือข้อคิดดีๆนะครับว่าอย่ามองว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวบางทีสิ่งที่เราปฏิเสธมาตลอดชีวิตอาจจะเป็นสิ่งที่เราตามหามาตลอดชีวิตก็ได้นะครับเป็นประโยคที่ผมคิดว่าท่านผู้ชมคงได้ข้อคิดไปกับแขกรับเชิญของเราต้องขอบคุณพี่บุญมีมากๆนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมในรายการของเราในวันนี้ครับ
ครับ ครับผม ครับผม
ท่านผู้ชมครับเรื่องราวชีวิตของคนหนึ่งคนเปรียบเสมือนเป็นหนังสือหนึ่งเล่มครับที่จะทำให้เราได้มีโอกาสเรียนรู้ว่าในโลกใบนี้ยังคงมีคำตอบสำหรับผู้ที่แสวงหาความสำเร็จเสมอเพียงแต่เราทุกคนต้องไม่หยุดอยู่กับที่และพยายามที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้คงเป็นตัวอย่างหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ชีวิตเรามีความหวังเมื่อนั้นเราย่อมพบกับคำตอบที่เรารอคอยอย่างแน่นอนนะครับวันนี้ทางรายการของเราก็มีของที่ระลึกพิเศษนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ดีๆจากกิฟฟารีนมอบให้กับพี่บุญมีด้วยนะครับ
ครับผม
และในครั้งต่อไปครับแรงบันดาลใจ จะเป็นเรื่องอะไรจากแขกรับเชิญท่านไหน ท่านผู้ชมต้องติดตามกันใน Giff Inspire แรงบันดาลใจสร้างได้ด้วยตัวคุณนะครับ วันนี้ผมและพี่บุญมีคงต้องลาทุกท่านไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ